ชุดพลอยนะครับ จี้นะครับชุดพลอย ทำเป็น จี้ พลอยแดงเม็ดใหญ่พลอยสตาร์ อลังการหน่อยนะครับ ให้ดู ครับ งานชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เราก็รับสั่งทำนะครับ แต่ต้องเป็นพลอยของทางร้านเราเอง แต่พลอยที่อื่นเราก็ไม่ได้รับ นี่เป็นงานเพชรแท้พลอยเม็ดใหญ่ พลอยแดงแท้ ทองคำขาวครับ ทำด้วยทองคำขาว อันนี้ให้ดูตัวอย่าง นะครับงานจากร้าน ช่างจิตนะครับที่จันทบุรี สนใจก็โทร 087-1505601 ตัวแทนขายพลอยแล้วก็ รับ งานที่พลอยที่ซื้อไปมาทำ นะครับ เพชรแท้ มีงานชุดใหญ่เราโชว์ให้ดูนะครับงานชุดใหญ่